อ่าสวัสดีครับนะครับวันนี้พบกับพี่หล่ออีกครั้งนะครับวันนี้นี่มา นี่นะครับเป็นของรางวัลนะฮะที่ได้มาจากการแข่ง Master Duel นะครับผมอันนี้ก็เป็นงานแข่งครั้งแรกของ อะไรนะ YouTube YouTuber เอออายะอายะเลเวลุนะครับก็เป็นร้านเนี่ยนะฮะ Level Up โคราชนะฮะอันนี้พี่หล่อก็ไปแข่งมาเป็น Master Duel นะฮะเล่นยกเดียวนะครับอันนี้ติด top แปดเดี๋ยวจะมาดูว่าของรางวัลที่ได้นะของ top แปดเนี่ยจะเป็นอะไรนะไปดูกันดีกว่านะครับผมส่วนเรื่องของ deck แล้วก็วิธีการเล่นเนี่ย เดี๋ยวค่อยไปดูอีกคลิปหนึ่งอันนี้มันลุ้นของดีกว่า ขอบคุณด้วยนะฮะ ของ Level Up นะฮะโคราชของโคราชนะครับของโคราช อันนี้เปิดกันสดๆไปเลย ก็เป็นการ์ดจริงนะครับเป็นการ์ดจริงนี่แพ็คมาก็ ไม่รู้ว่าได้อะไรเหมือนกันนะ เขียนมาว่า สุ่มนะเป็นสุ่มมา แรนดอมมา ชุดไหนที่เราไปก็ไม่แน่ใจ ว้าว เฮ้ย มาเยอะไหมมาเยอะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด มี อันนี้กล่องนี้ออกไปก่อนมี Power of the Duelist สองซอง แล้วก็มี Phantom Blade นะครับสองซองไหนสัมผัสดูสิ <laughs> เฮ้ยอันนี้ฟลอยอันนี้ฟลอย แล้วก็มี ซองจาก World Premium Pack นะฮะสองพันยี่สิบสองอีกสามซองก็ทั้งหมดทั้งหมดเนี่ย เจ็ดซองนะอันนี้เป็นรางวัลของ top แปดนะ ที่หนึ่งนี่เขาจะได้เป็นแฟ้มเอ่อเป็นแฟ้มเก็บการ์ดนะเป็นไฟล์โฟลเดอร์เก็บการ์ดลาย Dark Magician Girl นะที่ออกใหม่แต่เราไปไม่ถึง <laughs> ได้แค่นี้อ่ะเดี๋ยวมาเปิดดูดีกว่านะครับคำๆนะเอาเอาอันไล่มาเก่ามาใหม่กันแล้วกัน Phantom Blade ก่อนอันนี้เป็นชุดเก่าแล้วแหละ นะ อ่าของญี่ปุ่นนะเป็นการ์ดภาษาญี่ปุ่น เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรอ่าโอ้โหเพนกวินนะฮะ <laughs> อันนี้แพนคิดนะฮะ โอ้โหนี่มันเวอร์ชันเวอร์นะนี่เก่ามากโอ้โหโซเคนไอ้นี่มันเป็นอะไรนะ ชื่อธีมอะไรนะนึกชื่อไม่ <laughs> นึกไม่ออกละธีมจีนๆหน่อย เป็น rare นะฮะเป็น rare ซองนี้เป็นไอ้นี่มันชื่ออะไรลูโก้ใช่ไหมเออเป็นลูโก้เป็นทรอยบิเกตนะครับเป็น rare ซองแรกไม่ได้ฟอยนะฮะ ลีลี่ลีลี่ไอ้นี่มันอะไร ยู เอ ใช่ไหมโอ้ยนี่เป็นธีมอะไรวะ ไม่รู้ฮะ อือ ยู เอ ก็ แฟนอะไรนะ Phantom Blade <laughs> อ่อนดอย ไม่มีฟอยล์นะฮะเอาไปดูกันต่อไปเลย แกะดีๆพี่เดี๋ยวขาด เดี๋ยวการ์ดหัก อ่ะดูนะฮะ สองสุ่มสองที่สาม เมลฟี่ อันนี้อะไรไม่รู้ อันนี้อะไรเนี่ย พูก้าป่ะพูก้านี่นี่นี่ ฮึบ สไปร์นะฮะ เอ้ยแลอีกแล้ว โอ้โห เป็น คอลเลอร์ใช่ไหม เฮ้ย แต่ซองนี้ ซองนี้แบบหืม ลื่นปื๊ดเลย น่าจะซอย เอ้ย น่าจะฟอย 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 อ่ะมาดูสิ ลมพัดนะ เปิดพัดลมอยู่ นี่สไปร์อันนี้เทเลเมนต์ใช่ไหม อันนี้ทีมชื่ออะไรไม่รู้นะ เฮ้ย ไม่เหรอเพื่อน โอ้โห โดนหลอกครับ เป็นแรอีกแล้ว โอ้โห หัวชมพูนะฮะใบนี้อิงนี่เป็น secret เลยนะ เป็นตัวทำเกมของ Exosister เหลืออีกสามซองนะฮะ ว่า ผลงานการหยิบของสุ่มมาให้ <laughs> จากรายการนี้ เป็นอย่างไรบ้าง อันนี้ไม่รู้เลยเนี่ย ไม่ได้ดู โอ้โห ใบนี้ เป็นธีมเก้าดาว ซิงโคร ไปต่อไปต่อ สองที่สองนะฮะ World Premium Pack B Trooper อือหือ สักใบไหมนะ ซองสุดท้ายแล้วนะครับ <laughs> โอ้โห ซองสุดท้ายแล้วนะครับพี่ ยังไม่มีความเป็นฟลอยมาเลยนะฮะ โอ้โห เฮ้ย โอ้โห มาเว้ย ริโบ ริโบแมนเซอร์ โอ้โห นึกว่าจะไม่ได้ซะแล้วนะ เป็น super rare นะ เป็น super rare เป็น super rare ตัวนี้เป็นตัวเปิด ตัวเปิด <laughs> ตัวทำเกม ตัวทำเกม ตัวทำเกมของริโบแมนเซอร์ ริโบ ริโบ มา super rare นะฮะ อือหือ นึกว่าจะไม่ได้อะไรซะแล้ว อ่ะ โอเค อันนี้ก็เป็น อ่า ไม่ใช่ door gift นะ เป็นของรางวัลเลย เป็น pricing ของ Top แปด นะครับ ในงานแข่งของ เอ่อ ทาง ช่อง Channel ของ AYA AYA ไปตามกันได้ ไป search พิมพ์ search คำว่า AYA กัน เลเวลูใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็ไปติดตามร้านของ เอ่อ อะไรวะ เลเวลอัพ โคราชกันได้นะครับผม ใครชอบอะไรก็ไปหาร้านนี้เขาขายการ์ดหลายหลายหลายแบรนด์หลายยี่ห้ออยู่นะครับ สำหรับวันนี้ก็ประมาณเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผม บ๊ายบาย